สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์กาลาเทียบทที่ห้าข้อสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดนะครับผมให้หัวข้อมันนี้ว่าการงานของเนื้อหนังนะครับในพระคำของพระเจ้าในฉบับ ที แอล เอ็น ที นะครับก็ได้กล่าวไว้ว่าถ้าท่านยังคงยึดมั่นปฏิบัติตามความปรารถนาของเนื้อหนังแล้วไซ ก็จะทำให้พฤติกรรมต่างๆในชีวิตของท่านปรากฏอย่างชัดเจนเป็นต้นว่าการล่วงประเวณีการฝังใจอยู่กับกิเลสตัณหาการลามกการบูชารูปเคารพและภูตผีปีศาจต่างๆและการดูดวงชะตาราศีการเกลียดชังกันการแข่งแย่งชิงดีกันการริษยาการคึ้งโกรธกันการทุ่มเถียงกันการเห็นแก่ตัวการแตกแยกกันเป็นหมู่เป็นเหล่าการอิจฉาซึ่งกันและกันและการเข่นฆ่ากันและกันการเสพสุราเมายาเมาการรวมหัวกันเป็นพวกอันธพาลเกเรต่างๆตลอดจนกระทำในสิ่งที่ไม่งามอื่นๆทำนองเดียวกันกับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ข้าพเจ้าใคร่ขอย้ำเตือนท่านทั้งหลายไว้อีกครั้งหนึ่งว่าผู้ที่ประพฤติตนดังที่กล่าวมานี้จะไม่มีส่วนใดในแผ่นดินของพระเจ้าเลยพระคำตอนนี้อาจารย์เปาโลได้พูดถึงการงานของเนื้อหนังสี่กลุ่มด้วยกันครับแยกเป็นสี่กลุ่มกลุ่มแรกก็คือเรื่องผิดศีลธรรมทางเพศสังพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับได้กล่าวถึงคำว่าผิดประเวณีมาจากภาษาเดิมว่าพรเนอีนานะฮะพรเนอีนา อี อาร์ นะฮะซึ่งหมายถึงความสัมพันธ์ทางเพศอันเป็นที่ต้องห้ามนะไม่ว่าจะเป็นชายกับชายชายกับหญิงหรือหรือว่าจะเป็นการผิดประเวณีในรูปแบบต่างๆนะครับ และพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องบางครั้งเนี่ยก็คือการฝังใจกับมัน นะฮะปัจจุบันนี้เราก็เห็นว่าตลกในแต่ละค่ายนะครับเวลาออกตลกมาก็จะไม่พ้นเรื่องนี้ครับก็จะเต็มไปด้วยการลามกและคำที่ไม่สะอาดเหล่านี้นะครับแล้วก็มันกลายเป็นเรื่องปกติครับในเรื่องของตลกเนี่ยนะครับของสังคม ในพระคัมภีร์ในตอนนี้ที่อาจารย์เปาโลเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องแรกเนื่องจากว่าศีลธรรมของโรมันเนี่ยนะครับซึ่งกาลาเทียก็เป็นส่วนหนึ่งของเมืองขึ้นของโรมันเนี่ยนะครับ ก็ตกต่ำในด้านของศีลธรรมเช่นเดียวกัน เมื่ออาณาจักรโรมันไปถึงตรงไหนนะครับความเสื่อมด้านศีลธรรมด้านเพศก็ ไปทุกที่แบบนั้นเช่นเดียวกัน เขาบอกว่าคนโรมันนั้นบางคนแต่งงานห้าครั้งสิบครั้งก็มีนะครับนั่นเนื่องจากว่ามันตกต่ำทางศีลศีลธรรมสูงมากทีเดียว นั่นคือประการที่หนึ่งครับการงานของเนื้อหนังก็คือเรื่องการผิดประเวณีในคริสตจักรของพระเจ้าพระคัมภีร์ก็เตือนเรื่องนี้เหมือนกันนะครับและมันเป็นเรื่องที่เราเองก็ต้องระมัดระวังอันที่สองครับการนับถือวิญญาณชั่วในตอนนี้ได้พูดถึง สองเรื่องที่ ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือการบูชาภูตผีปีศาจกับเรื่องของการดูดวงชะตาราศีนะครับการนับถือรูปเคารพในภาษาเดิมใช้ว่าไอโดราทรีอาหมายถึงการนมัสการสิ่งใดก็ได้ที่ไม่ใช่พระเจ้านะครับนั่นคือการนมัสการพระเทียมเทพนั่นเองแล้วก็การอีกคำหนึ่งที่เรารู้จักกันดีก็คือดวงดูดวงชะตาราศีตั้งแต่เรื่องเล็กๆจนถึงเรื่องใหญ่ผีถ้วยแก้วบ้างนะครับดูไอจากหนังสือพิมพ์ไออะไรให้มันเคล็ดให้มันตรงกับตัวเองอะไรทำนองนี้คริสเตียนต้องไม่ยุ่งเรื่องเหล่านี้นะครับต่อไปอันที่สามครับการงานของเนื้อหนังอีกประเภทหนึ่งก็คือการเป็นศัตรูกันไอ้นี้พูดเยอะมากนะครับตั้งแต่การเกลียดชังแก่งแย่งชิงดีริษยาคึ้งโกรธทุ่มเถียงเห็นแก่ตัวแตกแยกอิจฉากันเข่นฆ่ากันเก้าอย่างด้วยกันครับเก้าอย่างที่ทำให้เราเข้าใจว่าการงานเนื้อหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีรายละเอียดเยอะ เราเห็นว่าในคริสตจักรก็แตกแยกกันเยอะพอสมควรนะครับ มีโทรศัพท์มาแต่แต่แต่ละเรื่องแต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็เรื่องการแตกแยกเริ่มต้นจากไหนครับในครอบครัวนะในครอบครัวแตกแยกในคริสตจักรแตกแยกในที่ทำงานแตกแยกเราไม่รู้จะทำยังไงไม่ให้มันแตกแยกเหมือนกันครับเพราะว่ามนุษย์เราปัจจุบันนี้ความยโสมันมีมากเหลือเกินและสุดท้ายก็เป็นเรื่องอื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องของการเสพสุรายาเมานะฮะบางบางคนก็บอกว่าเฮ้ยพระคัมภีร์ข้อไหนพระคัมภีร์ไม่ได้บอกเลยห้ามดื่มเหล้านะแต่ว่าพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องการเสพสุรายาเมาเนี่ยประเภทไหนครับในพระคัมภีร์ในตอนนี้ก็พูดถึงงานสังสรรค์ที่กินดื่มมากเกินไปนะครับไอ้งานสังสรรค์ดื่มกันแก้วสองแก้วมันบางคนบอกแก้วสองแก้วใหญ่ๆนะ <laughs> ไม่ไม่ไหวเหมือนกันนะครับก็คือการที่เราเองนั้นไม่บรรยะบรรยังเรื่องของความสนุกสนานสำหรับคริสเตียนเราเองต้องระมัดระวังสิ่งเหล่านี้นะครับเคย ได้ยินข่าวว่าผู้ใช้บางโบสถ์เนี่ยนะครับแหมไวน์เต็มตู้เย็นเลยนะฮะก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันอย่างนั้นนะครับต้องต้องถามตัวเองดูว่า <laughs> เอ่อขั้นเข้าใจพระคัมภีร์ข้อนี้มากน้อยแค่ไหนและเป็นแบบอย่างดีหรือไม่นะครับตอนนี้พระคำของพระเจ้ายังพูดถึง อีกอันก็คืออันธพาลเกเรหมายถึงรวมหัวกันทำสิ่งชั่วๆนะครับนะบางครั้งเนี่ยนะครับคริสเตียนก็รวมหัวกันในโบสถ์เนี่ยแหละครับไม่ต้องไปข้างนอกนะฮะรวมหัวกันในโบสถ์ทำสิ่งที่ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับการงานของเนื้อหนังและพระคัมภีร์ได้เตือนว่าคนที่ทำงานคนที่ประพฤติตัวแบบนี้เนี่ยนะครับการผิดศีลธรรมทางเพศนับถือวิญญาณชั่วเป็นศัตรูกันนะฮะวิวาทกันแล้วไอ้การเกเรต่างๆและไม่กลับใจคือคนเราถ้าผิดพลาดนะอีกเรื่องหนึ่งนะอย่างโกรธไปเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ต้องกลับใจครับแต่คนไม่กลับใจนั้นท่านต้องระวังตัวนะพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่ประพฤติตนดังกล่าวมานี้จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าเลยถ้าเราไม่ยอมกลับใจนะมันอาจจะดึงเราออกจากทางพระเจ้าไปก็ได้นะครับแต่งั้นเองระวังการงานของเนื้อหนังพระเจ้าพรครับ